นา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 
แม่เล่าให้ผมฟังว่า ผมเป็นเด็กนอนยาก จุ๊บแจงต้องให้ผมขี่หลัง พาออกไปเดินข้างนอก เดินไปเรื่อยๆผมถึงจะยอมนอน สำหรับเด็กแปดเก้าขวบ งานแบบนี้มันยากจริงๆเธอจะเกลียดหน้าผมก็สมควรอยู่หรอก
หลับสักทีสิ
เธอคงจะเหนื่อย ร้อน ก็หิวด้วย
ฝนจะตกแล้วรีบกลับมาได้แล้ว
เดี๋ยวกลับแล้ว อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวซื้อไปให้ คุณทานอาหารที่ผมเตรียมไว้ให้หรือยังอ่ะ
นายแค่เอาข้าวต้มที่ฉันทำไปอุ่นให้เองนะ
อย่างน้อยผมก็เตรียมอาหารให้คุณนะ ตอนนั้นผมยังเด็กอะ ถ้าผมทำอะไรไม่ดี ผมเสียใจ ผมขอโทษ ขอโทษจากใจของผม
ถ้านายเสียใจก็ เลิกทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด แล้วก็เลิกชอบฉันสักทีได้ไหม
สักวันหนึ่ง ผมหวังว่าคุณจะถามผมอีกครั้ง ว่าผมเริ่มรักคุณมากขึ้นตอนไหน และทำไมผมถึงรักคุณมากขึ้น ผมจะตอบคุณได้อย่างมั่นใจว่าคือวันนี้ และตอนนี้ เพราะว่าผมเข้าใจคุณมากขึ้น ผมถึงรักคุณมากขึ้น